ส่วนประกอบของสายพาน พี วี ซี มีอะไรบ้าง สายพาน พี วี ซี คือสายพานพลาสติกที่เคลือบด้วยโพลีไวนิลคลอไรด์ ถือว่าเป็นสายพานน้ำหนักเบา ทำงานเบาๆทั่วไป มีผ้าใบใยสังเคราะห์เป็นแกนรับแรงดึง โครงสร้างสายพาน พี วี ซี ประกอบไปด้วยสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่งและสามเป็นผิวสายพานบนและล่าง ทำหน้าที่ป้องกันส่วนที่เป็นเส้นใยไม่ให้เสียหาย และทำหน้าที่เป็นสื่อในการลำเลียงวัสดุด้วย คุณสมบัติและการใช้งานของสายพาน พี วี ซี คุณสมบัติสายพาน พี วี ซี ผิวด้านบนมันผลิตจาก พี วี ซี ด้านล่างเป็นผ้าไนลอน ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วๆไป ที่มีสิ่งแวดล้อมปกติ ทนความร้อนได้ไม่เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียส ทนสารเคมีได้พอสมควร ราคาถูก ใช้สำหรับลำเลียงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเบา นิยมนำมาใช้กับอุตสาหกรรมอาหาร ซื้อสายพานกับ BestConveyorCenter ดีอย่างไร มีหลายขนาด รับประกันคุณภาพสินค้า ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ จัดส่งสินค้าฟรี มีทีมงานคอยให้คำปรึกษา สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ best conveyor center dot com